ผมว่าคนอ้วนส่วนใหญ่อยากผอมทุกคน แต่เขาอาจจะคล้ายๆผม ลองมาทุกอย่างแล้ว แล้วก็ดีดกลับ มันคล้ายๆแพ้แล้วแพ้อีกแพ้ซ้ำซากอะจนเราคิดว่าเราลองทุกอย่างแล้ว
จ้างเทรนเนอร์สั่งอาหาร clean มากินสุดท้ายก็กลับมาอ้วนเหมือนเดิมคือมันวน loop อย่างเงี้ยสามปีติดเลยหลายคนพยายามมาหลายวิธีแล้วหมดความเชื่อบางทีเราแค่ยังไม่รู้วิธีที่ถูกเท่านั้นเอง
แล้วเราก็เริ่มกลับมาคิดว่าเอ้ยหรือจริงๆเราอาจจะร่างใหญ่เราอาจจะมี ดี เอ็น เอ คนอ้วนหรือเปล่าเลยอาจจะลดไม่ได้
ตอนนั้นเนี่ยอยู่บนไหล่ประมาณสักร้อยกว่าโล จังหวะที่กำลังยกขึ้นเนี่ยนะครับปรากฏว่าหมอนรองกระดูกแตก
พอเราเริ่มหุ่นดีนะคะ เพื่อนหลายคนมากเลยนะคะ ทักเข้ามานะคะ แล้วก็ให้ปูค่ะเป็นคนที่ช่วยดูแลเขา ทำให้ปูค่ะมีรายได้นะคะ จากการที่ปูทำตลาดเรื่องสุขภาพอันนี้ค่ะ ประมาณเดือนละ สองแสน บาทแล้วค่ะ
ก็อยากให้ทุกคนอ่ะเห็นว่าอะไหล่ของร่างกายมันมันมีราคาแพงมากในวันที่มันเสียมันไม่มีทางซ่อมได้
ทำได้อย่างเดียวเกี่ยวกับการออกกำลังกายแค่ cardio กับกายภาพได้แค่นั้นเลย แต่น้ำหนักหายไปประมาณสัก ยี่สิบ กิโล
ทุกคนถ้าเข้าใจวิธีการที่ถูกต้อง มีหุ่นในฝันได้หมด
มันซื้อไม่ได้ด้วยเงินนะคือความมั่นใจในตัวเอง
เหมือนได้ร่างกายใหม่เลยตามชื่อเลยครับผม
มันเหมือนเกิดใหม่เลยจริงๆนะ สมคอนเซปต์ Reborn เลยครับ